สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่บอกตามตรงว่าใครเกลือเนี่ย ไม่ควรเล่นเด็ดขาดนะนั่นก็คือเกม buckshot roulette นั่นเองก็คืออารมณ์แบบว่าปกติเราจะได้ยินแต่ Russian roulette ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าใช้ปืนลูกโม่เนี่ยในการเล่นเสี่ยงอันตรายใช่ไหมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างเงี้ยใครเจอลูกโม่ก็จบเลยอะไรอย่างงี้แต่อันนี้เราใช้ลูกซองเลยนะลูกซองแบบลูกซองจริงๆนะในการเสี่ยงดวงนะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเราต้องเสี่ยงดวงว่า เราจะเจอลูก blank หรือลูกเปล่าเนี่ยหรือว่าจะเจอกับลูกจริงนะลูกกระสุนจริงนะฮะเนี่ยที่เห็นเลยคือแบบอันตรายมากโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเลยไป นี่เราอยู่ในห้องน้ำเหรอ โอเค รู้แต่ว่าข้างนอกนี่น่าจะ อยู่ในเทคอยู่ในผับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาไปดู ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเราดูดีกว่าไป มาแล้วจะคลิก โอ้โห โอ้เพลงดังเกินเอานายมาดีเป็นไงบ้างเราอ่ะ โอ้ดังมากเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านี่มา เปิดธรรมดาไม่เต็มต้องไรเดอร์คิก ได้เวลาเซ็นสัญญาแล้ว ไหนอันนี้เหรอ อ๋อเนี่ยเซ็นสัญญาอันนี้เราไม่เขียนนะเราใช้ไอ้นี่พิมพ์เลยมา พิมพ์ชื่อเราสิครับรออะไร โจทาโร่ มา โอเค อ๋อเนี่ยมีรอบที่หนึ่ง อ๋อ รูปจริงหนึ่งรูปแบงค์สองโอเค อันนี้เราต้องมาเดาแล้วว่ามันจะเอาลูกอะไรมาให้เรา โอเค ชิปไก่ละ งานนี้เราก็ต้องเดาอย่างเดียวเลยว่า ลูกที่เราจะได้เนี่ยมันจะเป็นลูกจริงหรือลูกปลอมไอ้เป็นลูกแบงค์นะ เอาไงดีอ่ะ ยากว่ะแค่นี้ก็ยากแล้วอะ ยิ่งถ้าจำนวนลูกน้อยอะเราจะเดายากขึ้น เพราะฉะนั้นเรา ลูกแรกเราจะยังไม่เสี่ยง ยิงใส่มันเลย มา ชิบไก่แล้วไม่ใช่หรอ ลูกเปล่า โอ้50-50แล้วตอนนี้ เฮ้ย รอดเฉย เฮ้ยเอาอ่ะตอนนี้ก็เท่ากับว่าเรามีลูกจริงแล้วเพราะฉะนั้น เอาไปสักดอกเลยไป วู้เรียบร้อย เฮ้ยดวงเรายังได้อยู่โอเคโอ้ยนาบูเลย โอ้3จริง2แบงค์ เอาละ Hidden Sequence ใส่แบบ random 3จริง2 blank นะฮะรอบนี้ งานเนี้ยยากแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยง ยิงใส่ dealer เลย มา เอ้า เฮ้ยโชว์เฉยวู้เอาละ เฮ้ย เฮ้ย มาดีว่ะรอบนี้ โอเค เจอทาโร่ wins รอบที่2โอเค มาทำอะไรน่าสนใจกันดีกว่า เลือก2 item อ๋อโอเค ได้ของละ อ๋อ ไหนดูสิวู้แม่งขยายเหรอ เอ้ยใช่ไหมแว่นสองเออแว่นขยายถูกละเบียร์เหรอ โอเค อ๋อ โอเค มา โอ้โห50 50โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่เท่ากับว่า บังคับให้เราใช้แว่นขยายก่อน เพราะว่าเหมือนกับเป็นการสอนใช้ item ด้วย โอเค มา ฟาด จึกซอง ลูก blank โอเค เพราะฉะนั้น ถ้าในเมื่ออันนี้เป็นลูก blank ก็ต้องยิงใส่เรา ยิงใส่ตัวเองแล้วกัน เพราะว่ามันจะไม่เป็นไรอยู่ละ โอเค ถ้ากับว่าถ้าเรายิงแล้วรอดเนี่ย เราก็จะได้อีกตาหนึ่งใช่ไหมมา จัดไปสักดอกสิปึ้ง เรียบร้อย ฮัลโหล กระจุย หน้า แจ่มแมว ไหนดูซิ เราจะได้อะไรมา อู้แว่นขยาย ฮะ นี่มัน พระเจ้าเหรอ โอ้โห นี่แม้แต่พระเจ้ายังไม่รอดเลยเหรอ Holy shit อุ้ย เฮ้ยเจ๋งแว่นขยาย อ๋อนี้50 50เหมือนกัน 2จริง2 blank โอเค ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องใช้แว่นอยู่ดี เพราะว่าเราจะพยายามไม่เสี่ยง รู้จริง ฮัลโหล โอเค งั้นก็จัดไปก่อนเลยดอกหนึ่ง ยิง มาเอากันสักป้าบหนึ่งเท่านี้ก็กับว่าตามมาละสูบย้อมใจไปเท่านั้น สูบย้อมใจไปก็เท่านั้นแหละฮัลโหลด้วยกัน โอ้โห โคตรโกงอ่ะ มีบุหรี่2อัน เท่ากับว่าไอ้ที่เรายิงไปไม่ช่วยอะไรเลย น่าสนใจ โอ้โห เดี๋ยวเอาจริงเหรอ งานหยาบละซอออฟซะด้วยเอ๊ะโอ้โห หายไป2เลย งานหยาบละ พอโอ้โหกลับมาใหม่ด้วยโคตรเทพ พอเป็นอะไรนะ Saw off mode นี่คือแบบ โอ้โหยิงแบบอัดเลยทีเดียวโอเค ไม่เสี่ยงใช้แว่นเลยชึบ อ๋อลูก blank ถ้าลูก blank ก็ ยิงเราเนี่ย มาพอเราอย่างน้อยเราจะได้อีกตาหนึ่ง โอเค แต่นะ blank 2เฮ้ยหมดยังวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ยิงใส่เลย อ๋อเออว่ะเพราะว่าเรายิง ลูกจริงหมดเลยใช่ไหมเออเรายิงลูกจริงไป2รอบเลยตอนแรก วิ มี sawed off โอเค เบียร์ โหจริง3 blank 2โอเค ลองดู จริง3 blank 2อ๋อ ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงน่ะเราก็จะ กินเบียร์ใช่ไหมเออกินเบียร์เพื่อ ชักออกลูกหนึ่ง มาขอดื่มหน่อยแล้วกัน ชักออก โอ้โหชักลูกจริงซะด้วย ถ้ากับว่าตอนนี้ก็เท่ากับว่า จริง2 blank 2เอาไงดี ถ้าจริง2 blank 2ถ้าเรายิงทิ้งได้ลูกหนึ่งเนี่ยมันก็ยังมีเหลืออีกลูกหนึ่งที่จะยิงเราทิ้งได้ มันก็จะมีไอ้นี่ด้วย เพราะฉะนั้น เรา cancel ได้ไหม ไม่ได้ด้วย cancel ไม่ได้ละเรา ยิงใส่มันเลย มา เออวู้ เรียบร้อย เอางงฮัลโหล มา ถอดออกอ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ยเท่ากับว่ามันก็ไม่มีแล้วนี่ เออใช่ไหม เออเท่ากับว่าไม่มีลูกจริงแล้วฮัลโหล ไม่เหลือแล้ว เพราะว่าลูกจริงตอนแรกอ่ะเรากินเบียร์ก็ eject ออกลูกนึงแล้วก็ลูกที่สอง ใช่ป่าวะ เออ เดี๋ยวลองดูสิ เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันเหลืออะไรกันแน่วะลืม โอเค เดี๋ยวลองดูกันนะ มา ยิง หมดยังวะอ๋อหมดแล้วโอเค ไหนดูสิ อุ้ยกุญแจมือโอเค ไว้ขยายเออโอเค มา โอ้3-3 งานหยาบแล้ว33ด้วย โอเคเพื่อความปลอดภัยเราจะเอากุญแจมือล็อกเลย มา ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยเออดีมากดีมาก โอเคแล้วก็ทำการ ส่องเลยแล้วกัน ฮึบ อ่ะ ลูก blank เพราะฉะนั้นถ้าเรายิงลูก blank ใส่ตัวเองปุ๊บโอกาสที่จะเป็นลูกจริงก็ค่อนข้างประมาณนึงโอเคมา อ่ะโอเค ขอลองเสี่ยงดูแล้วกัน มา ซอออฟ damage เพิ่มเป็น2เท่าแล้วตอนนี้ งั้นก็ ยิง เอ้าเวน ลูก blank เหรอ งานหยาบแล้ว ถ้ากับว่าลูก blank หายไป2ลูกแล้ว โอกาสที่จะเป็นลูกจริงก็สูงขึ้นเยอะเลยอะ ถ้าลูกจริงเยอะขึ้นแสดงว่า จัดเลยแล้วกัน มา เอาอ่ะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าจริง2จริง2 blank 1โอเค จริง2 blank 1แล้วตอนนี้ โอโมชิโลย อ้าวสูบ ถ้ามีบุหรี่ก็คือเพิ่มเลือด เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ชิบไก่ละ โอ้โหรอบนี้ ดวงไม่ดีเท่าไหร่ โอเค งี้ถ้ากับว่า เรายิง ไป2ใช่ไหม เนี่ยนะ เฮ้ยไม่เสี่ยงดีกว่าขอดื่มก่อน ฮึบ นั่นไงลูกจริงโอ้โห ถ้ากับว่าตอนนี้ก็คือเหลือแต่ลูกแบงค์ลูกเดียวแล้วเพราะฉะนั้นก็ โอเค เรียบร้อย อยากได้ ขอหน่อยแล้วกันเพราะว่าเราต้องฮิวตัวเองโอ้โห2เลย โอเค ปั๊มเลือดยาวๆละ อุ้ย 5-2เหรอ เชี่ย นี่ถ้ากับว่าเราต้องยิงรัวๆเลยนะเนี่ย โอเคดูด โอเค ขออีกสักหน่อยเลย เพื่อความสดชื่น โอเคเรียบร้อย มา ไม่เสี่ยงยิงเลย ตอนนี้ก็เป็น 4-2 ละ ตอนนี้ 4-2 4-2 ดื่ม เอารถจริงออก เชีย โอ้โห โดคุณพี่จะดีไปไหนนะ โอ้ยซอออฟ ซอออฟซะด้วยงานหยาบละ เท่ากับ 4-4-1 วะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ถ้ากับว่า ไอ้นี้ออกหมดแล้ว ลูก blank ออกหมดแล้วก็คือ มันกินแล้วมัน eject ไปลูกนึงแล้วก็ ยิงตัวเอง ก็กลายเป็น blank เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นโอ้โห ลูกจริงยาวๆเลยทีนี้ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสยิงเราได้อีกหนึ่งนัด เท่านั้น แต่ถ้ามันยังเล่นยิงตัวเองก็ โง่ละ ยอมโดนอันนี้ โอเค โอเคก็เลยอีกลูกหนึ่งก็ ยิงทิ้งเลย วู้เรียบร้อย มา โอเค เจ้าทาโร่วิน ต่อไปตาสุดท้ายละ มาถึงขนาดนี้ได้เวลา Final Showdown แล้ว ไม่มีเครื่องปั๊มหัวใจอีกแล้ว มีแต่แกกับฉัน ความเป็นความตายเท่านั้น นานี่ โอ้ใส่โค้ดให้ด้วย โอเค มา 4 item โอเคได้วิมีซอออฟ กุญแจมือ มีซอออฟ เบียร์ ไม่มีแว่นขยายครับ อ๋อเดี๋ยวนะ นายรู้แล้วนี่1 2 1 2โอเค ถ้า1 2โอกาสที่จะได้ลูก blank อ่ะค่อนข้างเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกันเหนียวด้วยกัน ล็อกกุญแจมือเลย อ้าวใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อยโอเคดีมาก การเสีย กินเบียร์ ชักเลย ลูก blank ถ้าลูก blank เท่ากับว่าตอนนี้โอกาสมีอยู่ 50-50 ถ้าเราไม่อยากเสี่ยง เราก็ต้องยิงใส่มันแต่ถ้าเรายอมเสี่ยงเนี่ย เราอาจจะโดนตัวเองสูง สูงมาก เอาไงดี ตอนนี้เรายังได้นี่อยู่แต่ถ้าเรายิงโดนตัวเองอ่ะลูกที่เหลือจะเป็นลูก blank ซึ่งไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ เสี่ยงดูก็ได้วะมา วู้ เช็คแค่ ทีนี้ก็เหลือแค่ ลูกจริงแล้วซอออฟเลย มา เอาเซ่ กินลูกตะกั่วไป โอเค เอาว่ะเราวางแผนมาดีวางแผนมาดี นอกลับมาละ โอเค ไหนดูสิ วิกุญแจมือ มีสออฟ แว่นขยาย แว่นขยาย เขาอยู่ช่องไหนก็ยังดีก็ยังดี โอ้โห โอ้โห แย่ละยังเยอะเลย ชิบไก่ละ เดี๋ยวขออนุญาตส่องหน่อย อ่ะ มาลูกจริงโอเค แล้วก็ล็อกใส่กุญแจมือ เราต้องรีบจบเกมเร็วๆมาซออฟ โอเค มา ยิงใส่มาเลย ยิง วู้เรียบร้อย มา เหลืออีก2แล้วฮัลโหล โอเค น่ายังใส่อยู่ แกพร้อมแล้วหรือยัง เดี๋ยวใครกันแน่ที่พร้อมเนี่ยเดี๋ยวกัน ตอนนี้เท่ากับว่าพอมันเหลือชีวิต2อันเนี่ยมันจะตัดสัญญาณตรงนี้ออกเพื่อที่ไม่ให้เราดูเลือดตัวเองใช่ไหมดูเลือดฝั่งของใครของมันใช่ไหม ส่องสิ อ้าวจบเลยฮัลโหลจบแน่นอนอย่างนี้ซออฟ มา เสร็จแน่ มานี่มา ตายใส่ลูกตุ๊ด เรียบร้อย นอ โอเค เฮ้ยเราเล่นครั้งแรกนะเนี่ย ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวโอ้ my god มา วู้ รวยแล้วฮัลโหล เช็คเค ไอ้ยะ ว้าว โหดจัด เฮ้ย ได้โหได้70,000เลยเหรอ เขาแสดงความยินดีด้วยโจทาโร่ 68,075 เหรียญ โอเค คือเรายิงไปทั้งหมด15 นัด ชักกระสุนออก33 ลูก เตะประตู2รอบ บุหรี่ดูดไป2รอบเองจริง แล้วก็ ปริมาณเบียร์ที่ดื่ม990เพราะว่าเราดื่มไป เอ๊ะดื่มไปกี่รอบเองวะ รอบหรือ2รอบเนาะประมาณนั้นโอเค เฮ้ย ถ้ากับว่าเรา จบเกมแล้วนะฮะณจุดนี้ไวมาก <laughs> เฮ้ยถือว่าเราทำลายสถิติถือว่าเราทำสถิติในครั้งแรกที่ค่อนข้างโอเคพอสมควรเลย นะฮะประมาณนั้นก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบเกมแนวแบบ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้นะฮะกับ Buckshot Roulette แต่จำได้ถ้าจำไม่ผิดคือมันจะมีอีกโหมดหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ถ้าคุณผู้ชมชอบและอยากให้ข้าพเจ้าเล่นก็เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะได้จัดอีกโหมดหนึ่งเป็น episode 2นะฮะประมาณนั้นโอเคถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะอยากให้ข้าพเจ้าเล่นเกมอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้เจ้า padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในแมตช์ต่อไปสวัสดีครับ รอดเฉยเลยรอบแรก โคตรเจ๋ง